สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด สาม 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 ถึง ห้า สภานักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงออกแถลงการณ์เรื่องขอเรียกร้องความยุติธรรมจากเหตุตากใบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สภานักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงขอเรียกร้องความยุติธรรมกรณีเหตุการณ์ตากใบที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งมีผู้เสียชีวิต แปดสิบห้า คน มีผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมากจากการถูกบังคับให้ทนต่อสภาพที่แออัดขาดอากาศหายใจให้นอนทับกันในรถบรรทุกของทหารเป็นเวลากว่า หก ชั่วโมงจนมีผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดต่อหลักสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงและเหตุการณ์ในครั้งนั้นยังคงเป็นบาดแผลในใจของผู้ได้รับผลกระทบและครอบครัวของพวกเขาจนถึงวันนี้ ปัจจุบันคดีความเหตุการณ์ตากใบกำลังจะหมดอายุความลงในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งหมายความว่าเวลาสำหรับการนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกระบวนการทางกฎหมายกำลังจะสิ้นสุดลง สภานักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงจึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนในการสอบสวนและลงโทษผู้มีส่วนเกี่ยวข้องสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมและเพื่อให้ผู้ได้รับผลกระทบได้รับความเป็นธรรมตามที่พวกเขาควรจะได้รับ สภานักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงขอเรียกร้องดังต่อไปนี้ให้มีการดำเนินการสอบสวนอย่างโปร่งใสและเร่งด่วนเพื่อให้ผู้กระทำผิดได้รับโทษตามกฎหมายป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต ให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบต่อกรณีนี้ในการเร่งดำเนินการนำคนผิดมารับโทษตามกฎหมายและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ เปิดเผยข้อมูลและความคืบหน้าของการดำเนินคดีแก่สาธารณชนเพื่อสร้างความโปร่งใสและให้ประชาชนมีสิทธิ์รับทราบถึงกระบวนการที่เกิดขึ้น เรียกร้องให้องค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศติดตามและตรวจสอบการดำเนินการของรัฐบาลไทยเพื่อให้มั่นใจว่ากระบวนการยุติธรรมจะเป็นไปตามมาตรฐานสากล สภานักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงจะขอยืนหยัดเคียงข้างผู้ได้รับผลกระทบและครอบครัวผู้สูญเสียและขอแสดงจุดยืนในการออกมาทวงคืนความยุติธรรมเพื่อให้เหตุการณ์นี้ไม่ถูกลืมเลือน ด้วยจิตคารวะด้วยความห่วงใยในสิทธิเสรีภาพของประชาชนและสิทธิมนุษยชนนางสาวกัญญารัตน์บุญรีบส่งประธานสภานักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง